ศึกท่าจีนตอนที่ 3 คืนเดือนมืด เสียงสุนัขเห่าหอนลมแผ่วผ่าน ดาวมังกรแต้มฟ้าตะวันตกอย่างเงียบงันในค่ายพักนอกวังนายกองหนุ่ม โนเนวิน สะดุ้งจากภวังค์ด้วยความสังหรณ์ในใจ โนเนวิน บุตรของนั่งยองมีขุนวังกับนางโคกนูนหญิงเขมรผิวเข้มที่ร่ายระบำกลางพิธีเทวาภิเษกณเมืองสิงห์ ชายหนุ่มผู้มีเชื้อสายขุนนางและเวทลึกลับ
ท่านนายกองข้าคิดว่าเพียงเส้นผมของข้าเส้นเดียวยังจูงหลวงลุงกลับวังได้ ใหญ่ต้องใช้ทหารกองหนึ่ง
หญ้าก่อแซก แม้เจ้าจะรู้เวทเขมรแต่ความคิดเจ้าก็ยังประมาทนัก เดี๋ยวข้าจะเล่าเรื่องหนึ่งให้เจ้าฟัง เรื่องที่ยังไม่เคยมีใครล่วงรู้
เมื่อครั้งยังเยาว์โนเนวินเคยบวชเป็นสามเณรในวัดป่าธรรมฟร บิดาเรียกมาพบเพื่อมอบภารกิจลับ สืบอาจารย์สาดอที่อาจแอบซ่อนศิษย์ของโตมาไว้ในอาราม
เรื่องนี้ต้องมีแต่เราสองพ่อลูกรู้เท่านั้น เจ้าจะช่วยพ่อหรือไม่
ข้าจะทำให้พ่อ ข้าสัญญา
วันหนึ่ง โนเนวินลอบเข้าเขตหวงห้ามของอาราม ลมหมุนลอยฟุ้งเงาพระอาจารย์สาดอปรากฏ ทั้งที่เขาเห็นท่านกำลังนั่งกรรมฐานในพระอุโบสถอยู่ก่อนหน้า
เป็นไปไม่ได้ ข้าเห็นท่านอยู่อีกที่หนึ่ง ยายจึงมาปรากฏตรงนี้
หญากแซกหัวเราะก่อนเปิดเผยว่าเขารู้ดีว่ามีผู้เร้นกายในพระอุโบสถ และเขาได้ร่ายมนต์กักไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ข้ารู้ดีว่ามีคนหายตัวอยู่ในนั้น ข้าได้ผูกมนต์ไม่ให้เขาออกมา คำพูดเรื่องเส้นผมหาใช่ลมปากไม่ แต่มันคือคาถา
ค่ำคืนนั้น หมากแซกออกจากค่ายลัดเลาะ เข้าป่าละเมาะ เด็ดใบไม้รู้นอน7ชนิด เตรียมพิธีกรรมแห่งเงา
ใบไม้เจ็ดใบผูกเป็นหุ่นหนุมาน น้อมจิต อัญเชิญเทวดา ขอแรงจากอาคมจงสำแดงผล
ใต้เงาไม้หญากแซกร่ายเวทจนเสร็จสิ้นห่อหุ่นหนุมานติดศีรษะอาคมกลืนเข้ากาย ลมหัวกุดพัดขึ้นบังเกิดเวทแห่งการล่องหน
โอม ข้าจะไป คนทั้งหลายจงมองไม่เห็นข้า ใครเห็นก็ให้ปากอ้าพูดไม่ได้ โอม ข้าจะไป
เงาแห่งเวทมนต์พาหมากแซกหายลับไปในรัตติกาล เหลือเพียงใบไม้หมุนวนกับความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย